ซูเอล่าว้ายวันนี้ทำไมมีเพื่อนต่างประเทศเรามาเข้ามาเยอะเลยนะน้องน้องคิมขอบคุณนะจากบ้านพี่ๆเพื่อนๆจากประเทศลาวอยู่อยู่โน่นอยู่นี่ก็ เข้ามาเยอะแยะเลยขอบคุณนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ายินดีต้อนรับมิตรภาพนะคะ ชื่อน้องมะลิค่ะคนมา คนมาคนใหม่ขอบคุณนะคะน้องมะลิน้องมะลิไอ้นี่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง น้องมะลิทำเป็นใช่ฉันนักแปลภาษาของใช้ใช้ว่าแล้วว่าเข้าใจอยู่ว่าน่าจะใช้แบบ แปลภาษาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป็นยูทูบเบอร์ไหมคะ วันนี้ อยู่ลาวร้อนเหรออันนี้อากาศดีนะไม่ค่อยร้อนเลย อันนี้อากาศดีไม่ค่อยร้อนดูประเทศเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปดูแป๊บนึงเดี๋ยวพี่จะได้ไปตามให้ ฮัลโหล โอ้วันนี้ทำไมเพื่อนต่างประเทศเรามาเยอะนะเนี่ย หนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ค่ะหนูชื่อน้องมะลิโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่แบบคอยรับชมคอยกดติดตามคอยกดไลค์อ่า คอยรับชมคลิปให้ขอบคุณมากๆเลย ยาซินคนบอกว่าสู้ๆน้องบอกฟัง วันนี้น่ะ สวัสดีพี่รัฐวันนี้เขา เขาพี่ไปจ่ายตลาดมาได้ได้ของมาเต็มเลยน้องกวางแล้ววันนี้พี่ๆเพื่อนๆต่างประเทศพี่มาเข้ามาเยอะมากประเทศอ่าเนเวอ่าต่างประเทศมาเยอะไปแยะเลยวันนี้ค่ะบ้านพี่เมืองน้องเราก็มามาทักทายกันสร้างสัมพันธไมตรีกันเยอะวันเนี้ย พี่ก็มาทักทายพี่ๆเพื่อนๆ แล้วมารอดูเขาเขาจะซ้อมดับเพลิงน้องกวางเขาจะซ้อมดับเพลิงเนาะ เพราะว่าในใน เราเขาก็ต้องเตรียมพร้อมเพราะว่าเราอยู่ในเมืองแบบ ที่มันแหล่งเจริญอะ ช่างเป็นผู้หญิงที่สวยจริงถูก ต้องเลยฉันไม่ใช้ภาษาของคุณแต่ คุณมาฉันได้ไหม รู้หลาเบื่อคนน่ะเบื่ออะไรคะคุณรู้หลา คุณรู้หลาเบื่ออะไรจ๊ะเบื่ออะไรจ๊ะ อยากให้พาไปดูทะเลที่ลาวไม่มีทะเลอ๋อ ไม่มีทะเลเหรอคะส่งคำทักทายจากเม็กซิโกว้า มีพี่ๆเพื่อนๆหลายประเทศเลยนะเข้ามาหาเราเนี่ย ใช้ คือขนาดขนาดแบบ ใช้ภาษาพวกเขาอะน้องรักก็ไม่รู้เรื่องเนาะเขายังอุตส่าห์แปลมานะน้องเกาเขายังใช้ภาษาแปลมาหาพี่นะพี่รัฐไปชมวิดีโอสดที่จบไปแล้วที่บ้านฟ้าครับ ช่องบ้านฟ้าไม่ได้โดนปิดกั้นดอกครับทำไมล่ะ แล้วไงอ่ะพี่ก็พี่ไปทักก็พี่ไปทักน้องกวางแล้วน้องกวางน้องแนท คนล่าฝันสวัสดีจ้าพี่เจ้าบ้านสวัสดีค่ะน้องแนท ฉันเพิ่งเข้ามาว่าคุณพูดเม็กซิโกบอนี่เป็นพูดภาษาไทยนะคะภาษาไทย ป้าป๋าเจลี่ป้าป๋าเจลี่บอกว่าสวัสดีคุณรัชญาแม่บ้านคนสวยคนดีคนเก่งเอ้ยคนงามเอ้ยน้องแนทคนล่าฝันบอกว่าสวัสดีน้องบ่าวกวางสวัสดีเจ้าบ่าวกวาง คุณผู้ให้หัวใจ love love ป้าป๋าเจลี่บอกว่า love สิบเจ็ด วันนี้เขาซ้อมเนี่ยดับเพลิงป๋า แต่หนูว่าไม่ได้ลงหนูไม่ได้ลงทะเบียนซ้อมกับเขาหรอก แต่ว่าเขาซ้อมดับเพลิงมาเนี่ย และจูบของฉันเหรอขอบคุณนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆป๋าหนูซื้อของมาเต็มคันรถเลยพี่ๆเพื่อนๆ นี่คือ ซื้อมากินนะคะไม่ได้ซื้อมาขายจะ <laughs> น้องกวางว่าอะไรนะผมลงไลฟ์สดไปแล้วพี่ชมไลฟ์สดผมเพิ่งลงไลฟ์สดไป <laughs> ว่า ว่าแล้ว พี่ก็ไม่รู้พี่ก็มันคือเขาพี่แบบไม่ได้เข้าไลฟ์สดนานพี่ก็เลยงงงมึนๆอยู่ไงเออบอกว่า <laughs> พี่ก็ว่าโอ๊ยพี่โดนปิดกั้นแล้วล่ะคือ พี่ก็ว่าอย่างเงี้ยเนาะ น้องแนทน้องแนทคนละฝันบอกสวัสดีอ่ารอบบ้านนะคะเที่ยงนี้จะทำอะไรกินคะ ก็จะทำหลายอย่างเลยเมนูซื้อของมาเต็มคันรถเลย วันนี้ต่างชาติมาทุกมุมโลก <laughs> ใช่ใช่ป๋ามาเยอะมากวันนี้ อ่ามิตรภาพ ก็ขอบคุณทางพี่ยูเนาะถึงว่าถึงว่าเราไม่เราแบบคุยภาษาเขาไม่รู้เรื่องเขาก็ยังใช้ภาษาแปลมาหาเราอ่ะ ก็คือต้องขอบคุณ